กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแอไซบุรีหมดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ยินดีทุกทุกท่านเด้อเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีเนาะ บ่าวแอไซบุรีก็มื้อนี้ก็สิได้มาถ่าย MV เพลงแล้วก็เป็นพระเอก MV แน่แล้วก็มาถ่าย lip sync แล้วก็เบื้องหลัง MV เพลงของ บ่าวแหล่ลำเซแล้วก็ทางบ่าวมามีโชคเนาะเป็นน้องฮักบ่าวแอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่ในคลิปก็บ่าวแอไซบุรีก็ เพราะว่าบ่ได้เปิดเสียงต้นฉบับเนาะเพราะว่า มันคอนเพิ่นเปิดเพลงเพิ่นน่ะเพราะว่ามันก็เลยแบบติดลิขสิทธิ์แฮงบ่แอเคยปล่อยคลิปลงไปแล้วเนาะถ่ายเบื้องหลัง ก็เลยมันติดลิขสิทธิ์แฮงบ่แอก็ต้องได้มาพากย์เสียงเอาแล้วก็ตัดเป็นบางตอนออกพอพี่น้องอะเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยบ่ได้ยินเสียงต้นฉบับบ่แอก็เลยมานั่งพากย์เสียงเอาย้อนหลังพอพี่น้องอะเนาะ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศ เบื้องหลังว่าเป็นแนวใดแน่พ่อพี่น้องอะทั้งบ่แอแสดงเองแน่แล้วก็ไปถ่ายเบิ่ง น้องๆแสดงแน่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมพร้อมกันไปตอนนี้กำลังมาถ่ายซีนที่สองพี่น้องเอ้ย ถ่าย
เพื่อนคือพุดออกเลย
บ่อนมีเฮือ
ยังไงพระเอกครับนางเอกนะ
กับนางเอกเรา
เอาทานนะมาแบบว่ามาขีดมาเขียน
เขียน เขียนไว้วะ
เออแบบว่าสัญญากันจังอีหยังจักอย่างเลยเขียนเขียนใส่แป้นเออ
สัญญากันวะ ใส่แป้นเนี่ยนะ โอ้
เขียนไว้โม่ฮักแล้วก็เออพระเอกฮักนางเอกยังเขียนใส่หั่นนะ
ผ่านไม่ได้
ได้บ่เออ
ถ่านถ่านไฟจะบอกมานะ
หาเบิ่ง
<laughs> หาถ่านไฟอีกวะเนี่ย ได้เหมาะเกมเซพอดีพี่น้อง
ได้จับเอาอยู่พุ่นแล้ว นี่นี่นี่ ดูได้อยู่นี่
อ๋อใหญ่โพด
บ่หักเอา
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
หากระถานไฟวะ
นี่นี่นี่ หักเอาตัวดำๆนี่ นี่หักเอาตัวดำๆ
เจ้าของงานเพลงพี่น้อง
เขียนได้แล้วนี่
เราไปขีดเบิ่งดูหะ
มันก็ได้นะ
เฮ้ยมึงมึงมึงจงพื้นที่ไว้เด้อขีดบอลที่ว่า พื้นที่มันบ่ได้ใส่นะ
ฮะ
เออ
อ่าได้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 
นะสิสิเขียนสิเขียนจังได๋บัดนี้วางแผนกันเบิ่ง
ได้เนาะ
ใส่เจ้าเจ้าซื้อหยังก็
เสียแอ
เออแอแล้วก็หูหัวใจแล้วก็โม่
อ๋อ
แบบซี่เออเออ
โอเคโอเคโอเค
ลองลองลอง
สี่โมง เออเขียนแล้วก็เฮ็ดแม่มานั่งแม่ไม่ใช่นั่งเขียนต่อเฮ็ดเขียนตัวโมต่อเออ เขียนแล้วก็แล้วแล้วก็แนมหน้าไอ้โตแล้วก็เฮ็ดยิ้มไปกัน
เออเอาเอาเอานี่ก้อยมา มาเกี่ยวเกี่ยวกัน
สัญญากันเนาะ
เออ
สัญญากัน
เอาไหมเอาไหมหรือว่าเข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 ียนเขียนแล้วแล้วก็เออเอาเอานี่ก้อยมาเกี่ยวเกี่ยวกันแล้วก็
มันคือมา เขียนแล้วแล้วก็ เอาในนี้เลยเอาในนี้หมดแล้ว
บอกกันไปเลยหนึ่งสองสาม
เขียนไปเฮ็ดเขียนแล้วแล้วก็แนมหน้าไอ้โตแล้วก็ยิ้ม
โอเค แนมหนากัน จับมือ
เฮ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวโต
เออมา
ไล่ตัวแล้วก็ยิ้มใส่กันยิ้มใส่กันไอ้ตัวเฮ็ดก้มลงจับมือขึ้นมา
ตรงนี้ขึ้นนะ
เออ
เดี๋ยว
แต่ก็สัญญากันมาดิสัญญาสัญญาเนาะเดี๋ยวก็เอ็นหน้ากันยิ้ม
สัญญากัน ยางออกมาพาพากันยางออกมา โอ้ยบ่คือเอาไหม
อ๋อมันยิงเลย
สัญญา
ไปยางออกมา
แล้วก็จับออกมา
อ๋อขออีกวันหนึ่ง จับมือ
อืมมา
แรงให้พาไปเต้นเด้อ เอสัญญา เอไป เอ เอ เอ
ทางลงถ่ายกันยากเลยพี่น้องเว้ยชิ้นที่สาม ถ่ายอยู่น้ำซี พี่น้อง ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเด้อขอแสดงดี ไว้อย่างของข้าเด้อ
ยังสิพายเรือออกนอกวะ
โบนะ จะจะเพื่อเขาไหมเราขึ้นอยู่นะ
ให้น้องจับ
ขึ้นไปจากมัดอยู่นะ
เบื้องหลังพี่น้องเว้ย
ไล่เขาสองคนเลย ขึ้นรถ ให้โม่ไปไปนั่งทางคุ้นบ่
นั่งไหน
นั่งหั่นแหละ ไปนั่งใกล้ๆกันพู เออพี่หน้าใส่กันเลยนะ
มันสิบไกลพ่อบอยมา
ไกลแล้ว เฮ็ดวิดน้ำขึ้นใส่กัน
นี่ไม่พายบ่ ลองลองลองนั่งดู โม่ไปไปนั่งพระคันนั้นได้บ่
มันไก่พูดได้ถึง
บ่บ่ไกล อันนี้มันจ่อพุ่นเด้
แม่เลย
ไอ้ตัวยังมาบ่
เออยังไม่เกี่ยวได้
เออลองลองมือ
ได้บอก
อืม เฮ็ดไอ้ตัวเป็นคนเฮ็ดวิดน้ำใส่โมก็เฮ็ดแบบเฮ็ดบังมาในนี่เฮ็ดซิกวิดซิดซิขึ้นเลยนี่
สองสามค่อยๆค่อยๆวิดเด้อหนึ่งสองสามไป หยอกกัน
เออเฮ็ดยอกกัน
โม่โม่กระซิบซิดจะขึ้นเออ
เฮ็ดซิด
บ่ต้องบ่ต้องเฮงก็ได้หน่อยเปียก เอาหนึ่งสองสามไป
เออเฮ็ดวิดใจเออ ไอ้ตัววิดใจ
ไปอีกเออเออเออ
วิดใจวิดใจ
เออ โอเคโอเคตามไป
วิดใจ ไอ้ตัวเฮ็ดตียานเปียกเฮ็ดตีแห้งนั่นก็ได้
ไปซิดอีกซิดอีก เออเออเออ พอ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 อีกเด้ออีกนะ ไปอีกไปนึงสุดท้าย
โมก็เฮ็ดยานเปียกใช่ว่าเฮ็ดยานเปียกเฮ็ดวิดใจ
ให้เอาวิทย์ใส่ก่อนบ่
ให้โมอีกก็ได้
อันนี้เออไปเลย
วิดใจวิดใจเออ
อืม
วิดใจ
คือแล้วเออ ไปอีกไปอีกไปอีกเรื่อยๆ นี่
เอาไป
พอ
สองสามย่างไปแล้วก็
ยังยังมาเออ
เฮ็ดแบบย่อกอะไรกัน ย่อกอะไรกันเฮ็ดสีหันสีนี่เลยกันโมก็เฮ็ดเฮ็ดสีไปนำ
เฮ็ดแนมก็ได้ติ
เออเฮ็ดแนมก็ได้เฮ็ดสีไปนำเลยกันย่างมาเดียวนำเลยกันเฮ็ดแนมก็ได้เลยกันแนมมาเลยกัน เฮ็ดสีหันสีนี่ไปเออแล้วก็เฮ็ดแนมหน้ากันแล้วก็ย่างมาแล้วก็ผ่านกล้องไปเลยบ่ต้องแนมกล้องบัดนี้
เออ
เออ เมียนประมาณนี้ เอา <coughs> อันเสียซ่อมซ่อมกันบาทหนึ่ง
บ่ได้กูสิบอกแล้วนะเอาเลยก็ได้
เออเออเอาจับมือกัน
อืมบ่ต้องแนมกล้องเด้อ เฮ็ดแนมกันนั่นแหละแล้วก็ยิ้มใส่กันแล้วก็เฮ็ดสีหันสีนี่ย่างมา
เอาพร้อมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอ๊ตหัวกัน
พร้อมปะ หนึ่งสองสามมา
จับมือกันย่างมาก่อน
คอยย่างเด้อ
เออคอยย่างแนมหน้ากัน เออเฮ็ดสีหันสีนี่เออ แล้วก็โมก็เฮ็ดย่างแล้วก็สีไปทางพ้นบัดนี้ ตามนอกเลยนะ เออแล้วก็เฮ็ดย่างผ่านไป สิบ่ไหวพุ่นบ่
คอยคอยก็นี่คอยกันเออยังหนากันยังหนากัน
ค่อยๆเออช้าๆก่อน ค่อยๆเออ
เออ เอ
เฮ็ดอันนี้เด้อ
เดี๋ยวพยายามเบิ่งอ่ะ
อืมสมมุติว่าหนึ่งสองสามแล้วก็เฮ็ดจับมือกันมาแล้วก็ แล้วก็
เขินโต๊ะพร้อมโต๊ะพร้อมแบบว่าเขิน
เออเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบโอ้งามเนาะแต่เนาะ
เขินลินโตกันนะแบบว่าลินโตผมว่า นะโอเคแล้วว่ะ เอามาลองมึง
ไปจับมือไอ้โตเฮ็ดจับมือเฮ็ดแนมหน้ากัน ไอ้โตเฮ็ดจับแก้มน้อยนึงเฮ็ดเอามือสิจับแก้มเฮ็ดเขินเออเออแล้วก็เฮ็ด จับผมมันเฮ็ด
นี่นะ
หน้ากันยิ้มกันแล้วก็ไอ้โตเฮ็ดจับแขนขึ้นมา เออแล้วก็เฮ็ดเอามือสิกาบายแก้มโมเฮ็ดเขินเออ
เออเขิน
เออแล้วก็เฮ็ดยิ้มนี่แล้วก็ปะมือแล้วก็เฮ็ดเสยผม เสยผมโมเสยผมโม
อ้ายนี่วะ
เออแนมขึ้นมายิ้มแล้วก็เฮ็ดจับแก้ม เออ โมเฮ็ดตีไอ้โตเฮ็ดปลายแขนเอาเฮ็ดตีไอ้โต เออแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเสยผมมานี่เฮ็ดเสยผมไปเสยไป
บ่ได้ว่าบ่
สาม
จับมือขึ้นมา เออเฮ็ดยิ้มแล้วก็จับแก้มโมเฮ็ดตีไอ้โตเฮ็ดเขิน
เออ
เออ เออลูบผมไปโมแล้วเฮ็ดค่อยปัดมือออกแล้วก็เขินเออเฮ็ดเขินเออ
ได้บ่
พี่น้องตอนนี้มาถ่ายพระเอก นั่งเศร้าอีกแล้วพี่น้องเลย <laughs> ไปกลับไปเสียกันพี่น้องกัน
เอาไหมไหม นี่คืออะไร เป็นลาวเลยสุดท้ายก็บอกลาว กับเฟซไอ อืม
หนึ่งสองสามเฮ็ดเสาแบบเก่าที่ว่าตอนคือในในรถไทยล่ะ เออหนึ่งสองสาม
แนมขึ้นอืม
ยกไป สูงๆแนมปลายไม้พุ่นละ
อืม
แนมลงดินบัดนี้ แนมเบิ่งน้ำเซ
แนมลงเฮ็ดแกว่งหัวแกว่งรถ อืม
แนมแนมเบิ่งเซไหม แนมเบิ่งน้ำเซไหมแนมแนมแนมมาทางพี่ เออ
มุมนี้แหละอืมแนมไปพ้น
หนึ่งสองสาม
แนมขึ้นฟ้า เฮ็ดแนมลงมา เฮ็ดซ้ายหัว เฮ็ดแนมมาทางผีแต่บ่แนมของ แนมขึ้น อืม ย่างแบบคนเศร้าว่าซั่นซะบ่ต้องย่างไว
เย้
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางเฮาก็ถ่าย MV แล้วแล้วเนาะแล้วก็ เพราะว่าบ่แอมันก็ มาพากย์เสียงเอาเพราะว่าเสียงในต้นฉบับบ่แอก็ได้ปิดไปเพราะว่าเพลงน่ะเพิ่นปล่อยไปได้เดือนสองเดือนแล้วของน้องชายบ่แอก็ คอยน้องคืนมาก็ได้เกือบ ชีเข้าหนึ่งล้านวิวแล้วพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด แสนวิวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่า เฮ็ดเพลงเพิ่นเพลงแรกเพิ่นก็ป่าสิหนึ่งล้านวิวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ ทางของบ่อแร่ลำเซก็อยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นวิวพ่อพี่น้องเอ้ยฝากเข้าไปกดติดตามอยู่ทาง ช่อง YouTube เดี๋ยวว่าแอสิเอาลิงก์ ไว้อยู่ใต้คลิปเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดรับชมผลงานเพลง แล้วก็ผลงานของบ่แอนำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่แอก็ถ่ายคลิปแล้วก็บ่มีหยังหลายนะก็ต้องขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่คู่ทุกคนทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะกับบ่แอคลิปนี้ก็ขอตัวลา เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไว้พ้อกัน คลิปหน้าเนาะก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี